ในยุคปี สองพัน แฟนหนังจีนหนุ่มๆชาวไทยไม่มีคนไหนจะไม่เคยผ่านตาฉากงานเลี้ยงตอนฝึกจบหลักสูตรนักฆ่าของสาวๆ จากหนัง Naked Weapon สองพัน โดยเฉพาะฉากบนโต๊ะอาหารฉากนั้นที่แสดงโดยนักแสดงสาวลูกครึ่งสุดเซ็กซี่แม็กกี้คิวที่เล่นเอาท้องน้อยของหนุ่มๆเสียวแวบเพราะความเอ็กซ์แต่สุดบรรยาย และหลังจากนั้นเป็นต้นมาเราก็ได้เห็นเธอโลดแล่นในวงการบันเทิงทั้งในฮ่องกง จีนแผ่นดินใหญ่ รวมถึงผลงานโกอินเตอร์สู่ฮอลลีวูดมากมายหลายเรื่องจนถึงปัจจุบัน เห็นชื่อคล้ายๆจีน หน้าตาก็หมวยๆ เราก็คิดว่าเธอน่าจะเป็นลูกครึ่งจีนฝรั่งแน่ๆ แต่ผลปรากฏว่าไม่ใช่ เธอคือสาวเวียดนามที่มีเรื่องราวชีวิตที่ดราม่าแสนสาหัสกว่าที่จะก้าวขึ้นมาได้ถึงจุดนี้ เป็นประสบการณ์อันแสนยากเย็นที่นักแสดงเอเชียในฮอลลีวูดแทบทุกคนต้องเจอ ไม่เคยมีนักแสดงเอเชียคนไหนก้าวเข้าสู่ฮอลลีวูดด้วยการเหยียบลงบนพื้นพรมแดงหรือกลีบกุหลาบเลย แม่ของเธอเป็นสาวเวียดนามที่ได้พบกับพ่อของเธอซึ่งเป็นนายทหารหนุ่มชาวไอริช ก่อนที่จะตกหลุมรักกันและอพยพไปอยู่ที่ฮอนโนลูลู ฮาวาย และได้ให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อย เด็กหญิงมาร์กาเร็ต เดนิส ควิกลีย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพราะความสามารถด้านกีฬา เธอสามารถได้โควต้าสำหรับการเข้าเรียนสาขาสัตวแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังของเมือง แต่ครอบครัวของเธอไม่สามารถส่งเสียให้เธอเรียนได้ทำให้เธอรู้สึกผิดหวังและหนีจากฮาวายเพื่อไปทำงานหาเงินมาเรียนต่อ ด้วยความมีรูปเป็นทรัพย์ จะมีงานไหนที่เหมาะกับเธอมากไปกว่าการเป็นนางแบบ และจากการแนะนำของเพื่อน เธอจึงได้เริ่มต้นชีวิตบนแคทวอล์กที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในตอนที่เธออายุได้ สิบเจ็ด ปี แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เธอจึงได้ย้ายไปทำมาหากินที่ไต้หวัน และสุดท้ายก็ได้เข้ามาตามความฝันที่ฮ่องกง ที่ที่เธอต้องเปลี่ยนชื่อเป็นแม็กกี้คิวเพราะคนที่นี่ไม่สามารถออกเสียงชื่อเต็มของเธอได้สะดวกนัก และที่ฮ่องกง เธอก็ยังต้องใช้ชีวิตแบบขัดสนต่อไป บางวันมีเงินติดตัวไม่ถึง ยี่สิบ เหรียญ เรียกว่าเป็นยามคนสวยตกยากอย่างแท้จริง เธอถึงกับเคยกล่าวว่าชีวิตของเธอลำบากและสิ้นไร้ไม้ตอกไม่ต่างจากแม่ของเธอในตอนที่อพยพหนีสงครามเวียดนามเลย จนกระทั่งเมื่อเธอได้พบกับเฉินหลง และเขาได้มองเห็นแววในการเป็นนักแสดงแอคชั่นของเธอจึงได้เลือกเธอเพื่อเข้ารับการฝึกคิวบูแบบเข้มข้นในทีมสตันท์ของเขา และให้เธอได้เล่นฉากสตันท์เองในหนังทุกเรื่องที่เขาสร้าง หลังจากที่ฝึกฝนด้านคิวแอคชั่นจนชำนาญแล้ว เธอก็ได้เริ่มต้นชีวิตทางการแสดงในฮ่องกง ด้วยการเล่นทีวีซีรีส์อยู่มากมายหลายเรื่อง เช่น House of the Dragon หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ดังระเบิดทั่วเอเชีย ส่งให้ชื่อของเธอเริ่มเป็นที่จับตามองมากขึ้น ก่อนที่เธอจะเปิดตัวบนจอภาพยนตร์ด้วยหนังสยองขวัญ Model from Hell และเล่นหนังแอคชั่นวัยรุ่นประกบเฉินกว้านซีกับฟงเตอหลุน Gen Y Cops ในปี สองพัน ซึ่งการแสดงของเธอใน Gen Y Cops สร้างความประทับใจให้กับเฉินหลงมาก จึงดันให้เธอได้รับบทเด่นในหนังที่เขาร่วมสร้างอย่าง Manhattan Midnight และ Rush Hour สอง ในปี สองพันหนึ่ง แต่หนังที่ทำให้ชื่อของเธอโดดเด่นขึ้นมาในวงการจริงๆ น่าจะเป็นหนัง Naked Weapon สองพันสอง เพราะบทบาทของเธอในหนัง ทั้งฉากแอคชั่น ดราม่า และโดยเฉพาะฉากเซ็กซี่เผยเนื้อหนังมังสาที่เธอเล่นอย่างไม่หวงเนื้อหวงตัวทำให้เธอได้เกิดในวงการอย่างแท้จริง โดยมีภาพลักษณ์ของความสวย ความเซ็กซี่ และความบ้าระห่ำเป็นภาพจำของเธอในสายตาคนดู หลังจากนั้นเธอยังคงวนเวียนอยู่ในวงการบันเทิงของฮ่องกงและเอเชีย จนกระทั่งในปี สองพันหก โอกาสในการโกอินเตอร์สู่ฮอลลีวูดของเธอก็มาถึง เมื่อเธอได้รับเลือกให้เล่นเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ ไอ เอ็ม เอฟ ในหนังดังของทอมครูซ Mission Impossible สาม นั่นเอง ตามด้วยหนังแอคชั่นในตำนานอย่าง Live Free or Die Hard สองพันเจ็ด ประกบบรูซวิลลิส จึงทำให้ชื่อของเธอติดลมบน กลายเป็นดาราฮอลลีวูดอย่างแท้จริง แต่นอกจากสองเรื่องที่ว่านี้แล้ว หนังเรื่องอื่นๆของเธอจะเป็นหนังเกรด B หรือหนังฟอร์มเล็กมากกว่า ไม่ค่อยมีหนังฟอร์มใหญ่ๆให้เล่นอีก อาจจะเป็นด้วยเพราะวัยของเธอที่สูงขึ้นจนแตะเลขสี่แล้วนั่นเอง นอกจากนี้เธอยังเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างฮอลลีวูดกับเอเชีย ด้วยการกลับมาเล่นหนังจีนแผ่นดินใหญ่ The Warrior and the Wolf สองพันเก้า แทนที่ทางเว่ยที่ถูกทางการจีนแบนเพราะฉากเซ็กอลือลั่นของหนัง Lust Caution รวมถึงการเล่นหนังสามก๊กประกบหลิวเต๋อหัวกับหงจินเป่าในหนัง Three Kingdoms Resurrection of the Dragon สองพันแปด ซึ่งในเรื่องนี้เธอสวยสะดุดตาเป็นอย่างมาก นอกจากหนังใหญ่ เธอยังได้ก้าวไปสร้างชื่อในวงการหนังจอเล็ก ด้วยการไปเล่นเป็นนางเอกของซีรีส์นิกิต้า สองพันสิบ ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากว่า เธอทั้งสวย เซ็กซี่ และดุดันทับใจผู้ชมอย่างที่สุด สำหรับผลงานเด่นๆของแม็กกี้คิวก็มีดังต่อไปนี้ ปัจจุบันแม็กกี้คิวอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เธอยังโสดแม้จะเคยออกเดทมาแล้วหลายครั้ง และด้วยจิตวิญญาณของความเมตตาที่ติดตัวเธอมา เธอจึงอุทิศเวลาให้กับองค์กรพิทักษ์สัตว์ต่างๆทั่วโลก และเธอเป็นวีแกน คือเลิกบริโภคเนื้อสัตว์ต่างๆ โดยสิ้นเชิง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอีกหนึ่งเซ็กซี่ Asian ตัวแม่ ที่อึม X ไม่แพ้ใคร แม็กกี้คิว